ขยับไป ตอนนี้เขาเดินไปแล้วเอาไว้ นี่อยู่
มีแทงมีแทง
ไม่ยอมเขายังมีเขาอยู่นี่ เพชร โอ้โห แทงราคาแทงราคา
ทางด้านน้ำเงินทำได้ก็คือเสียงเชียร์ของผมครับ
มาแล้ว ขยับเข้าหาปาร์ตี้ว่าไง ขยับเข้ามา ไอ้ช่วงที่ได้เปรียบ กรรมการโอ้โห ให้สัญญาณ ชกต่อ ลีนะ รอว่าจะเตะ มัดไปก่อน ยัง แพ้ไว้โอ้โหลูกนี้เข่าซ้ายเข่าซ้ายปาร์ตี้ว่าไงกรรมการแยกออกมานะครับมาครับ นักมวยทั้งสองโอ้โห เข้าไปอีกแล้วครับหลังโอ้ ล้มไปแล้ว พี่เลี้ยงอย่าเคาะเชือกนะครับอย่า นะครับ ขยับแล้ว ปาร์ตี้ว่าไงเขา โอ้โหเขาลูกนี้เขายังใช้การได้อยู่ นะครับแยกออกมา
ชอบแบบไหนครับชอบแบบไหน
มาแล้วมีกันเชียงแล้วโอ้โหไป เข้าไปลูกนี้ โอ้ แทงขวาไว้แช่ไว้ ดีนะ ดีนะว่าไงกันเชียงออก กันเชียงออกกันเชียงออกมา ครับปาร์ตี้ขยับเข้าหา ครับดูดิ ก่อนนัดกันเดียวกันอยู่ ครับ รางวัลคู่ดูเดือด สำหรับค่ำคืนนี้ครับ ไม่หนีไปไหนแน่นอน
ตลาดหลักทรัพย์ตัดเงินอีกแล้ว
ไปอีกแล้ว ขยับมาแล้วปาร์ตี้ว่าไงประสานแข้ง ลูกนี้แทงก่อนรับกันเบียดแทงเขาโอ้โห ต้องดู
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
เขาญี่ปุ่นเป็นไงเขาญี่ปุ่น
เตรียมบูชิโร่
ปาร์ตี้ถูกเตะแล้วตัวลูกนี้เตะขวาตั้งแต่ กรรมการเหนื่อยแล้วคู่นี้ ขยับมานะครับต้อนเข้ามาเบรกแล้วนะ ปาร์ตี้แทงเลยโอ้โหขี่ยิบ นะขยับแล้ว โอ้โหว่า สองตับว่าไง โอ้ เด็ดลูกยากเลย
เสียหาย หรือเปล่าลูกนี้
มา แทงลูกนี้ เสียงปรบมือจาก ขยับขึ้นมาโอ้โหทักทายกันเอง แทงลูกนี้แทงแทงโอ้โห
ลูกนี้แก่นนรสิงห์นะครับมุมแดงเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ
ความคุณนายของ